บุญบาปที่โยมสร้างมาทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลว่าโยมจะคิดอะไรต่อไป ความคิดที่โยมจะคิดต่อไปเนี่ย โยมว่าอะไรส่งผลล่ะ ตัณหามันส่งผลตัณหามันมาจากไหนมันก็มาจากอวิชชาเนี่ย ใช่ไหม อดีตที่โยมทำมาทั้งหมดนั่งสมาธิมันถึงฟุ้งโอ้โหจัดการมันยากอะเยอะแยะไปหมดเลย ใช่ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะของเก่ามันส่งผลอยู่ตลอดเวลามันส่งผลตลอดไม่ใช่มันหยุดส่งผลแช่นิ่งๆมันส่งผลตลอดนะ อ่า นั้นตัวเนี้ยคืออนุสัย หรืออุปนิสัยโยมสร้างความดีอุปนิสัยก็ส่งผลอยู่ตลอด ดังนั้นสองฝั่งเนี่ยตีกันนะ มรรคก็ฆ่ากิเลสกิเลสก็ นะ สู้กัน นะ พระศาสดาก็ให้ตรวจแค่หนึ่งวันเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย วันทั้งวันเนี่ยเธออยู่ด้วยอกุศลหรือกุศล ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยส่งผลแล้ว กรรมทั้งหมดเนี่ยมันมาส่งผลให้โยมเนี่ยคิดอกุศลเยอะมากกว่ากุศล แต่พอเรามาภาวนา กุศลก็เริ่มมากขึ้น ภาวนาทีอกุศลเกิดน้อยลง วันๆโยมก็คิดกุศลมากกว่าอกุศลอ่า แต่ทีนี้ไปได้ตลอดไหมอืม เป็นแค่ช่วงเข้าคอร์สออกคอร์สก็โอ้โหอกุศลบานอีกต่อเหมือนเดิมเนี่ย นะเราก็เลยต้องทำต่อเนื่องไง ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะเบียดพื้นที่อกุศลออกไปออกไปให้เป็น ปกติวิสัยเลย นะถ้าโยมสามารถทำให้ มันเป็นปกติได้ ระดับหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าก็จะเรียกแล้วอ่ะอันเนี้ย สัทธานุสารีนะ อันเนี้ยธรรมานุสารีอันนี้โสดาบันนะ อ่า โยมได้ความเป็นปกติระดับหนึ่งแล้ว เช่นทิฏฐิที่ผิดๆเนี่ยล้มหมด เราทำความดีมาจนกระทั่งเราสามารถเปลี่ยน ความเห็น นะ สักกายทิฏฐิล้ม นะละได้หมด ดังนั้นความดีที่ทำเนี่ยดีแบบไหน ดีแบบเพื่อเป็นไปเพื่อละสักกายทิฏฐิไหม ถ้าดีแบบที่ไม่ใช่เป็นไปเพื่อละสักกายทิฏฐิก็ไม่ได้มีประโยชน์นะ มันก็เป็นความดีแบบปุถุชน นะ ไม่ใช่ของอริยะ